ใส่ทีน้ำเล่าแล้วตัวที่เราเป็นนี่
ทุกคน โอ้คนเยอะมาก
อยู่อุดรฝนตกมาแต่อุดรคุณนะ
แต่ว่าไม่ใช่ แค่แต่อยู่ในวัดนะทุกคน ภายในบริเวณรอบเมืองหนองคายอ่ะ เส้นทางที่จะมีการ แห่หลวงพ่อพระไสยไปอ่ะคนจะเต็มถนนไปหมดเลยนะ เขาจะกั้นถนนไม่ให้คน
วันนี้
ไม่ให้เอารถเข้าไปเนาะ
กรรมการอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยได้จะ ตั้งกองผ้าป่าเพื่อที่จะถวาย เป็นพุทธบูชาแก้บาบนหลวงพ่อพระไสย วันนี้เพื่อ ความเรียบร้อย หลังจากที่เราทำพิธีเสร็จแล้วก็จะ ประกอบพิธีคารวะ ก็ขอเชิญพ่อ สุริยะนนท์พลตำรวจเอกสุรพงษ์ ที่ปรึกษาพิเศษ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เชิญท่าน
ตรงนี้สวยจังเลย เอ้า นี่คือท้าวเวสเราเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เขาเพิ่งตั้ง
ใช่ไหม
พระมหาชนสุโตจะได้
ทุกคนตอนนี้อยู่ในวัดโพชัยแล้วนะคะ อีกสักครู่จะมีการอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยลงมาจากพระอุโบสถนะคะเพื่อนเสียงดังมากเลยนะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรนะคะ ทุกคน ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าบรรยากาศสับสนวุ่นวายอาจจะลงไลน์นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูเพื่อนๆนี่คือราชรถที่จะอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยมา ขึ้นประทับนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คือรอเวลานะ ประมาณ 9:09 เพื่อนๆ
ลงแล้วลูกพอแล้วเอาตอนนั้นก็พอ
ทุกคนคือตอนนี้เริ่มแบบมีแสงแดดนิดๆนะทุกคนนะ คือถ้ามันแดดแล้วมันเครื่องมันร้อนก็จะได้ลงไลน์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู ก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้รอเวลา รอเลิกทุกคน 9:09 นี่เห็นบ่ ขัดเข้ามาเขาสิปีนนี่เห็นบ่ เขาสิปีนนี่ทุกปีเลย
ไม่ได้ถ่ายเอา เอาทีไป ถ่าย
กำลังเริ่มประกอบพิธีนะคะทุกคน คนเยอะมาก เพื่อนๆในนี้ประมาณเป็นหมื่นนะคะ
อิมานิมยัง ภันเต
ทุกคน อยากจะถ่ายเป็นคลิปมากกว่านะ เพราะว่ามันจะได้แบบ ป้องกัน <laughs> ป้องกันสัญญาณหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเดี๋ยวจะพลาดนาทีสำคัญนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะ ตอนนี้ก็ไลฟ์มาชั่วโมงแล้วอะทุกคน ทุกคนเล่นสงกรานต์ให้สนุกนะคะ เล่นสงกรานต์ให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยนะคะ บางคนมัวแต่แบบพะวงจะสาดน้ำมาแล้วลืมดูรถนะทุกคน เดี๋ยวจะลงไลฟ์นะคะเพื่อนๆ จะรอเก็บภาพบรรยากาศวินาทีสำคัญทุกคนเพื่อป้องกันแบบไลฟ์หลุดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพลาดนัดพลาด เดี๋ยวพลาดช็อตสำคัญเพื่อนๆ อีกสักหน่อย อีกสักหน่อยตอนนี้เริ่มประกอบพิธีแล้ว
บ่มีกระเป๋าวันนี้
วานบ่มีกระเป๋า
อันนี้ก็บ่มี อันนี้ให้เขามีแต่
ทุกคนข้างหน้าเป็นราชรถนะคะ ที่จะอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยขึ้นไปประทับนะคะ
บางคนขนน้ำตั้งแต่บ้าน